ทุกคนคุณาการ์เด้นจ้ะทุกคนจ๋าก่อนถึงในตัวเมืองนะประมาณ หกเจ็ด กิโลถ้าขับรถมานะฮะจากต่างจังหวัดดูสิบรรยากาศดีมากทุกคนจ๋าเห็นไหมเห็นถนนหลวงไหม ถนนหลวงสายที่เอ่อหนึ่งสองหกนะฮะก็จะเป็นพื้นที่ของหัวหล่อตำบลหัวหล่อทุกคนจ๋า อากาศดีมากตื่นมาเช้าๆมีความเป็นส่วนตัวห้องเป็นหลังๆทุกคนจ๋า นะครับสุดยอดทุกคนจ๋า จะมีเนี่ยค่ะ ที่จอดลงจอดรถนะครับ เป็นหลังๆสุดเข้าไปถึงข้างในเลย สุดยอดไม่อยากไปไหนเลยวิมานดินเลยทุกคน นะครับอากาศดีมากทุกคนจ๋า ไปเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากันเลี้ยวซ้ายก็เป็นถนนใหญ่นะฮะก็จะเดินเข้ามงเข้าเมืองสบายๆเลยทุกคนจ๋า ที่นี่คนจะชอบบรรยากาศสุดๆทุกคนโอ้สวย ชอบอะทุกคนจ๋า อืม นี่นะ นี่จ้า อ่าจะมี บรรยากาศ ทุ่งนา นี่จ้ะ โอ้ยอากาศดีมาก อ่ะใครจะซื้อที่คะกำลังดีเลยนะพื้นที่ เห็นไหมฮะ ห้าสิบตารางวา นี่จะเป็นยูคาลิปตัสจ้ะทุกคน สุดยอด ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารด้วยนะฮะทุกคนเป็นแนวลาบอีสานแกงอ่อมมีไก่อบโอ่งด้วยทุกคน ดูสิ ดอกบานชื่นทุกคน โอ้เป็นพวงเลยอะทุกคน เป็นพวงเลย โอ้ดูนกเป็นฝูงทุกคนดูสิ นี่ หาชมยาก นี่ เป็นฝูงเลยนก สวยงามนี่บรรยากาศเพื่อนบ้านนะจ๊ะทุกคน ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าสะพานแคบจ้ะทุกคนจ้ะ อันนี้ต้นแพงพวย แบบประยุกต์นะจ๊ะ มีความเป็นพุทรา ดอก ยูคาลิปตัสกำลังบานเลยนะครับทุกคน อืม อากาศดีวิวสวยนี่ไงพุทราร่วง มีลูกเล็กๆเล็กๆ โอ้ยดอกกระทกลกดูสิทุกคน อุ้ยพระอาทิตย์ขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศพระอาทิตย์กัน คุณาการ์เด้น นะฮะ นี่คือ เมืองพระพุทธชินราชงามเลิศแหล่งกำเนิด พระนเรศวรทุกคนจำคำขวัญได้ไหม เนี่ยสวยทุกคนเมืองสองแควเขาบอกมีแค่เก้าอำเภอเองนะทุกคน ก็ไม่ได้เยอะมีที่เที่ยวเยอะมากทุกคนจากน้ำตกชาติการภูหินล่องกล้าเคยไปยัง ทุ่งแสลงหลวงเนี่ยสวยทุกคนทุ่งแสลงหลวงเนี่ยคือไปมาแล้วสองครั้งตอนสมัยเด็กๆประทับใจมากวัดใหญ่พระพุทธชินราชวัดนางพญาวัดราชบูรณะโอ้โหสามวัดตรงนั้นยิ่งใหญ่อลังการติดกับแม่น้ำน่านแล้วก็ติดกับพระตำหนักจันทร์ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงกำเนิดที่นั่นนะครับและที่สำคัญสะพานนเรศวรก็อยู่ตรงนั้นนะครับสะพานนเรศวรแม่น้ำน่านตรงสวนชมน่านตรงนั้นก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นไปทางรถไฟได้ก็คือเป็นสะพานเอกาทศรสอะไรประมาณนี้ทุกคนจ้า นะครับใครจะไปเนินมะปรางก็วางแผนดีๆใครจะไปน้ำตกแก่งโสภา ใช่ไหมดูสิชอบจังเลยอุ้ย มีน้ำด้วยครับทุกคน นี่ดูสิ สวยงามมากดอกไม้ก็สวยนะดูดีๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ใช่ถูกต้อง ไม่ได้กำลังตกแน่นอนอากาศดีมาก พระอาทิตย์โดนบังเห็นไหม นะฮะใครไปวัดใหญ่ใช่ไหมครับก็จะใกล้ๆกับวัดนางพญาวัดนางพญาก็จะมีสมเด็จนางพญาเรือนแก้วอยู่ในวัดเนี่ยทุกคนแล้วก็ศาลาพระหทัยนเรศที่เป็นที่ประดิษฐานของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะรูปปั้นเหรอฮะของพระบรมมหาพระบรมเอ่อเป็นสมเด็จพ่อพระบรมราชาธิราชนะฮะทุกคนจะนะฮะ แล้วก็ พระนางวิสุทธิกษัตริย์สมเด็จแม่สมเด็จพ่อของสมเด็จพระนเรศวรแล้วก็มีรูปปั้นของพระสุพรรณกัลยาพระเอกาทศในศาลาเดียวกันเลยนะฮะทุกคนห้าพระองค์ นะครับใครไปที่นั่นก็คุ้มเลยใกล้ๆเลยแวะวัดราชบูรณะด้วยใกล้ๆก็จะสวยมากเลยทุกคนข้ามถนนถึงกันเลยเข้าเมืองก็ใกล้แหละ เข้าเมืองที่หมายถึงว่าที่เป็นแหล่งรถไฟแหล่งช้อปปิ้งนะครับห้างของเขาอะไรเงี้ยนอกเหนือจากจะเป็นห้างใหญ่กระจายกระจรออกไปทั่วพิษณุโลกเลยตอนนี้เมืองใหญ่มากเมืองแบบนะครับหลากหลายมากที่เที่ยวเยอะสุดๆเลยแล้วก็นี่ฮะ เห็นไหมฮะนี่นี่นี่คุณาคุณาการ์เด้น นะฮะ ทำเลทองมากๆยังไม่ขึ้นสักทีที่เที่ยวเยอะฮะ อย่างเราเคยไปเที่ยวเนินมะปรางก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งทุ่งโนนสนจะอยู่ที่นั่นของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอำเภอวังทองก็มีพื้นที่ของทุ่งแสลงหลวงนะอำเภอนครไทยอย่างเงี้ยนะฮะจังหวัดนี้เขาจะแบบมีที่เที่ยวเยอะอย่างใครจะไปเที่ยวน้ำตกก็อยู่ในอำเภอนวังทองหลายที่นะอย่างอำเภอ